สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เรียนเกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์นะคะโหราศาสตร์พยากรณ์นะคะ เริ่มในเรื่องของการพยากรณ์อย่าลืมนะคะว่าให้ช่วยกดใจ นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำ YouTube ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของดวงหญิงนะคะเจ้าชะตาเพราะว่าถ้าเวลาที่เราเปิดดวงมาแล้วอ่ะเราต้องดูก่อนนะคะว่าเจ้าชะตาอยู่ลัคนาราศีอะไร ดาวอะไรเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรเราต้องรู้ก่อนนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงนะคะให้เรารู้ก่อนว่าเมื่อเราเปิดดูแล้วเนี่ยนิสัยใจคอของเขานะคะ เป็นคนยังไงนะ รักอยู่ราศีตุลเราต้องรู้ว่าราศีตุลมีใครอยู่ มีตาช่างหรือมีคันช่างอยู่ ก็แปลว่าอะไรเป็นคนตรงไหมเป็นคนตรงเขาบอกว่าราศีตาช่างเป็นคนตรงแต่อย่าลืมนะคะมันสามารถที่จะเอ็นเอียงได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตาช่างเนี่ยมันอยู่ในราศีแม่ธาตุ เวลาที่มันลมมันพัดมามันก็จะเอ็นไปเอ็นมานะแล้วแต่ว่ามันจะเอ็นไปทางด้านไหนนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะขออนุญาตนิดหนึ่ง ต่อไป นะคะเมื่อเราได้แบบนี้เราก็รู้แล้วว่า อ๋อคนนี้นะ <coughs> เกิดมาลัคนาราศี นะคะราศีตุลเป็นคนยังไงนะคะเป็นคนตรง นะคะและอยู่ในเรือนของใครเรือนสุขสุขเป็นยังไงคะกิเลสสมบัติก็แปลว่าราศีตุลแต่งตัวไหม ก็เป็นว่าราศีตุลนะคะแล้วก็มีดาวศุกร์ดาวศุกร์แปลว่าดาวสวยงามเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือของสวยงามหรืออาหารต่างๆนะคะ เพราะเราได้แบบนี้เราก็ดูว่าตัวเจ้าชะตานะคะอยู่ลัคนาราศีตุล เป็นคนตรงเราก็บอกว่าคนนี้เป็นคนตรงนะแต่พอไปดูในเรื่องของตนุลักษณ์เพราะว่าลัคนาอยู่ราศีตุลมีดาวเจ้าเรือนคือดาวศุกร์เป็นตนุลักษณ์เพราะฉะนั้นจะบอกว่าตนุลักษณ์ของเขาเนี่ยแปลว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างคือมุมหนึ่งเนี่ยเขาอาจ แล้วดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะ friendly อะไรก็ได้ไปคุยได้ทุกที่เลยลักษณะนี้เป็นคนเฮฮาร่าเริงนะคะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งที่เรายังไม่ได้รู้ในเรื่องของเขาหรือข้างในของเขาแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีอยู่ในมุมที่ว่าเป็นมุมที่เก็บตัว นะคะเป็นมุมที่บางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปไม่ถึงลักษณะแบบนี้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนของเขาเรียกว่าราศีธาตุน้ำนะคะอยู่ในเรือนราศีของเขาเรียกว่าอาศีติธาตุแต่ว่ามันจะได้อาศีติธาตุเลยเนี่ยนะคะมันต้องมีดาวพุธอยู่ด้วยถึงจะได้อาศีติธาตุเต็มใบถือว่าได้อาศีติธาตุครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วเจ้าชะตานะคะเกิดลัคนาราศีตุลนะคะเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าราศีตุลนะคะต้องดูก่อนว่าเวลาที่เราเปิดดวงมาแล้วเนี่ยลัคนาราศีตุลนะคะมีองค์เกณฑ์ไหมนะคะเราก็ต้องไปดูองค์เกณฑ์ก่อนลัคนา ราศีตุล นะคะ ประเภทละ สัตว์สองเท้า หรือคนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แบบนี้เราก็ต้องไปดูก่อนว่าเจ้าชะตาได้องค์เกณฑ์ไหมได้องค์เกณฑ์แปลว่าอะไรได้ความเข้มแข็งของดวงหรือเปล่ามีบุญวาสนาไหมมีตำแหน่งหน้าที่การงานไหมมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดูแลไหมลักษณะแบบนี้ก็คือต้องดูว่าในความเข้มของเขาเนี่ยจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีไหมนะคะเราก็มาดูกันเรื่องขององค์เกณฑ์ ที่เราพูดย่อๆว่าความเข้มแข็ง นะเราก็มาดูย่อๆกันว่าในความเข้มแข็งของเขา เดี๋ยวคุณนับดูกันนะคะ ขาดดวงหนึ่งจริงๆด้วย นะคะขาดดาวอยู่ดวงหนึ่ง นะคะ ครูเนี่ยชอบใส่ลืมขาดตัวสองตัวนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะวันนี้พระอาทิตย์อยู่ที่7องศา7องศา20ลิบดาพระอาทิตย์วันนี้อยู่ที่7องศา20ลิบดา นะคะ เรามาดูนะคะว่าเขาต้องมีดาวอะไรอยู่กลุ่มลักคะนะคะองค์เกณฑ์ต้องมีดาว กลุ่มลัคนา ถือว่าดวงนี้ได้องค์เกณฑ์ไหมนะคะดวงนี้ได้องค์เกณฑ์นะคะแต่เราก็ต้องดูก่อนว่าองค์เกณฑ์ยังไงนะคะแล้วก็ในดาวของเขาเป็นอย่างไรบ้างก็ถือว่าดวงนี้ได้องค์เกณฑ์ได้ดาวพระอาทิตย์ได้องค์เกณฑ์พระฤหัสได้องค์เกณฑ์นะคะพระอาทิตย์มาจากคำว่าบริวาร ตำแหน่งดาวของดาวพระอาทิตย์เป็นนิจเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าบางคนบอกว่าเป็นนิจต่ำต้อยด้อยชะตาอับวาสนาแต่ครูก็บอกว่าที่ครูเจอเยอะมากเลยนะคะคนที่มีดาวพระอาทิตย์เป็นนิจเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการรวยมากเลยแต่ นี่บอกนี้คะแต่เขามีคำว่า เขาเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเขาก็ต้องดูแลตั้งแต่คนข้างล่างไปยังข้างบนข้างบนแปลว่าเขาเนี่ยจะคุยกับพวกรปภ.ก็ได้แต่ว่าความเป็นเกียรติมีเกียรติของเขาเนี่ยจะแบบให้ระดับหนึ่งนะฉันก็คุยได้ทุกระดับแปลว่าฉันอะอยู่เพราะว่าเขาพระอาทิตย์อยู่ในเรือนของดาวศุกร์อยู่ในเรือนของคู่สมพลแปลว่าเขาคุยได้หมดเลยแต่การ limit ของเขามี limit นะไม่ใช่ว่าเขาจะอะไรก็ได้คุยกันแล้วใครจะมาเล่นหัวอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแปลว่าในความมีเกียรติมีเกียรติยศศักดิ์ศรีของเขามันมีอยู่เพราะฉะนั้นใครจะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูว่าฉันคุยกับคุณได้นะฉันคุยได้ทุกระดับเลยนะคะแต่ฉันก็มีระดับให้คุณแค่นี้นะลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราดูแบบนี้เราก็ไปดูอุดมเกณฑ์นะคะเราจะทิ้งไม่ได้ว่าความสมบูรณ์ของเขาให้นึกได้นะคะว่าถ้าดาวอะไรนะคะที่มีในภพนั้นเป็นองค์เกณฑ์ในภพองค์เกณฑ์จะเป็นภพอุดมเกณฑ์ด้วยทุกราศีเลยอย่างเช่นราศีปัสสาวะภพที่10จะได้องค์เกณฑ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอภพที่10ก็จะมีคำว่าอุดมเกณฑ์ด้วย พอ อย่างนละคำว่าเราก็ให้รู้กันเลยว่านละเนี่ยภพที่1เป็นองค์เกณฑ์นะมันก็จะมีคำว่าอุดมเกณฑ์ด้วยอย่างอัมพุภพที่4เห็นไหมคะว่าเป็นองค์เกณฑ์เพราะฉะนั้นอัมพุอุดมเกณฑ์ก็จะมีภพที่4ด้วยลักษณะแล้วก็เราเข้าไปตามดูว่า4 5 9อัมพุนะหรือว่ากีตะสังเกตไหมคะว่ากีตะต้องมีดาวอังคารราหูอยู่ภพที่7แล้วกีตะก็ต้องมีดาวอังคารราหูอยู่ในภพที่7ในอุดมเกณฑ์ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูใช่ไหมคะว่าดาวอะไรที่ได้อุดมเกณฑ์ของเขานะคะ นะคะภพที่1 3 4 7 11เห็นไหมคะว่าบางทีเราไปมองว่าคนต่ำต้อยวาสนานะคะแต่ว่าเขามีคำว่า <coughs> นะคะ ดาวเสาร์นะคะ ธาตุไฟ นะคะดูได้ไหม ดาวเสาร์ไม่ได้เราไปดูขอโทษนะคะเขาก็จะมีดาวคำว่าพฤหัสนะคะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยนะคะในภพที่1นะคะ จะได้อุดมเกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์มาจากเรื่องอะไรนะคะมาจากคำว่าอริ มากุมรักนะคะ สหัชชะมากุมรัก อริแปลว่าอะไรข้อต่อรองหรือการเจ็บไข้ไม่สบาย หรือว่าการผ่าตัด หรือว่าปัญหา สหัชชะแปลว่าอะไรญาติพี่น้อง สังคมเพื่อนฝูงลักษณะนี้นะคะก็ไม่ได้แปลว่าญาติพี่น้องอย่างเดียวหรือคนที่เกิดมาแปลว่าสังคมหมู่สังคมของเขาลักษณะนี้แล้วมาจากคำว่าในเรือนของเขามาจากคำว่าอุตสาหะเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวอุตสาหะกุมรักเนี่ยนะจะเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรนะคะมีความที่จะมีความกระตือรือร้นมีความเพียรพยายามมีความมานะอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูก่อนว่าตัวเขาอยู่ในเรือนกาลิกินีให้รู้เลยนะคะว่า ลัคนาที่อยู่ในเรือนกาลิกินีเนี่ย ถ้าตอนเด็กๆเนี่ยไม่ป่วยมากๆพ่อแม่ต้องยกไปให้คนอื่นเลี้ยงหรือว่านะคะพ่อแม่เกิดมาฐานะไม่ค่อยดีต้องช่วยพ่อแม่ทำงานลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูก่อนนะคะว่าพอเราได้คำว่าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แล้วก็ไปดูนะคะว่าภพที่หนึ่งมีคำว่านะคะอุดมเกณฑ์ไหมเราก็ดูนะคะว่ามีอุดมเกณฑ์หรือเปล่า ภพที่สามมีไหมคะอุดมเกณฑ์ เราทิ้งไม่ได้นะคะภพที่สี่ล่ะคะ แล้วก็ไปภพที่7แล้วไปภพที่11เราดูแบบนี้แล้วแปลว่าตัวที่ได้องค์เกณฑ์ดาวที่ได้องค์เกณฑ์จริงๆคือดาวพฤหัส ได้ทั้งคำว่าองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์แปลว่าอะไรเขาเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยความอะไรอุตสาหะอุตสาหะแปลว่าการดิ้นรนการเพียรพยายามการหาในสิ่งต่างๆการมานะอดทนต่างๆอยู่ในแปลว่ากลุ่มรักเขาแปลว่าตัวเขาเนี่ยมีความมุ่งมานะมีความพยายามมากเลยนะที่จะอะไรเพื่อจะไปอยู่ในเรื่องของการสิ่งที่ดีของเขามาหาเขาเพราะว่าดวงนี้นะคะเมื่อเราดูวิเคราะห์ดวงแล้วเนี่ยเราก็ไปดูทิ้งไม่ได้เลยนะคะคำว่ามาตรฐานของดาวเราก็ดูก่อนนะคะว่ามาตรฐานของดาวของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นะคะมาตรฐานของดาวนะคะ พระอาทิตย์เป็นมิตร พระจันทร์มีตำแหน่งไหมนะคะพระจันทร์เป็นราชาโชคนะคะราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่าเรือนจันทร์จันทร์โฉมตู่คู่พุธนงเยาว์แต่ว่าจันทร์อยู่ในเรือนคู่มิตรนะคะเราดู พุธของเขานะคะได้คำว่ายงยศนะคะยงยศแปลว่าเป็นคนที่มีเกียรติมีชื่อเสียงนะคะแต่ว่าแปลว่าการเจรจาแปลว่าพุธเนี่ยเป็นว่าการเจรจาการติดต่อนะการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์พุธราหูพุธอยู่ที่ราศีกันกับราศีมิถุนไม่เหมือนกันนะคะอย่าลืมว่าพุธราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลมแล้วพุธอยู่ในราศีกันเป็นราศีของธาตุดินนะคะเพราะว่าเราจะรู้แล้วว่าใครอยู่ในเรือนนั้นพุธที่อยู่ในราศีธาตุลมจะมีหญิงสาวแปลว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ชอบมีทำหลายๆอย่างทำสองอย่างฉันไปไหนฉันจะไม่ชอบอยู่คนเดียวฉันจะต้องมีเพื่อนฝูงไปด้วยแต่พุธในราศีกันเขาบอกว่าเป็นหญิงสาวนะคะ สิหญิงสาวถือรวงข้าวใส่หม้อแปลว่า ถ้าคนที่อยู่ลัคนาอยู่ราศีกันเนี่ยคุณจะสังเกตว่าคนคนนี้จะแต่งตัวนะไม่ใช่เป็นคนที่ไม่แต่งตัว accessory ครบแต่การว่า accessory ไม่ใช่แบบแต่งตัวเวอร์วังอลังการแบบนั้นนะแปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าเขาจะแต่งตัวแบบพอดี เราก็ให้นึกถึงว่าชาวนา ผู้หญิงชาวคนที่ทำชาวนาเขาจะแต่งตัวเห็นไหมคะมีหม้อมีงอกใส่เสื้อนะคะมีเคียวนะคะแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวเรียกว่าไม่ฉูดฉาดแต่งตัวแบบเรียบร้อยลักษณะนี้แต่ก็ไม่ได้เชยลักษณะนี้นะคะอ่ะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะดวงนี้ได้คำว่า องค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์คือดาวพฤหัสมาจากคำว่าอุตสาหะแล้วเราวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าดวงนี้ได้คำว่าอะไรเวลาที่เราดูว่ามีมหาเกษตรแลกเรือนไหมนะคะเราก็ดูก่อนนะคะว่ามีมหาเกษตรแลกเรือนหรือเปล่า คนเราบางทีเกิดมาเนี่ยชีวิตเนี่ยก็เกิดมาไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาเลย เกิดมาพ่อแม่นะคะฐานะดีมาแต่กำเนิดแปลว่าอะไรก็แปลว่าตัวเขาเนี่ยบุญของเขาหรืออะไรที่เขาสร้างมาทำให้เขาเกิดมาเนี่ยนะที่บอกนะคะว่าคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยวันเดียวกันเวลาเดียวกันแต่บางคนเกิดมายังไงอะเขาเกิดมาใน บุญที่เขาสะสมไว้ทำให้เขาเกิดมาช่วงนี้หรือบางคนเกิดมาช่วงนี้แต่ว่าบุญเก่ากรรมเก่าเขาที่จะต้องเกิดมาแล้วต้องมีความลำบากแต่ความลำบากของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะอะไรเขาบอกว่าดวงนี้ได้ดวงคำว่าจันตรีด้วยเห็นไหมคะว่ามีดาวทั้งหมด7ดวง1 2 3 4 5 6 7มีดาว7ดวงนะคะจะถือว่าเป็นดวงคุมพลได้ไหมก็จะถือว่าเป็นดวงคุมพลก็ได้ไม่คุมพลก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นดวงนำพลจะต้องมีดาวนำหน้าลักต้องมีลัคนานำหน้าดาวแต่ดวงนี้พอดีว่าดาวมันเกาะเขาเรียกว่าดวงแบบนี้มีดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์และดาวพฤหัสเนี่ยกลุ่มรักมากอดกันมาเลยลักษณะแบบนี้นะคะกอดมาพร้อมอะไรพร้อมกับปัญหาข้อต่อรองกติกาต่างๆการแก้ไขลักษณะแบบนี้นะอ่ะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ดูก่อนนะคะว่ามีคำว่ามหาเกษตรแลกเรือนหรือเปล่าเราต้องค่อยๆพิจารณาดวงเข้าไปนะคะอย่าไปฟันธงไปเลยว่าดวงไม่ดีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะคะเราต้องค่อยๆพิจารณาอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าดาวจันทร์ พุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัสนะคะราหู เสาร์ พฤหัส นะคะอังคาร ศุกร์ พุธ อาทิตย์นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็มาดูนะคะว่าดาวของเขามีคำว่าเกษตรแลกเรือนไหมเรามาดูนะคะ พระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์ พฤหัส นะคะมฤตยู ศุกร์ นะคะและอังคาร ถ้าดวงแบบนี้ถ้ามีคำว่า เกษตรหรือมหาเกษตรแลกแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไรพระอาทิตย์นะคะเรามาตามตั้งแต่อังคารก่อนพระอังคาร นะคะอยู่เรือนพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนของใครคะไปเรือนของศุกร์ ศุกร์ไปอยู่ของใครคะศุกร์ไปอยู่ของอังคารอังคารไปไหนอังคารไปอยู่พระอาทิตย์เพราะฉะนั้นดวงแบบนี้เขาเรียกว่ามหาเกษตรแลกเรือนหรือปริวัติเกษตรแลกเรือน นะคะมหาเกษตรแลกเรือน นะคะมหาเกษตรแลกเรือนแปลว่าหรือปริวัติเกษตรแลกเรือนแปลว่าแลกตั้งแต่3เรือนขึ้นไป ว่าเราได้แบบนี้นะคะ ดวงแบบนี้ถ้ามีคำว่ามหาการแปลว่าเขาเนี่ยจะต้องมีความดิ้นรนดิ้นรนแล้วอะไรดิ้นรนแล้วไปสู่ความสำเร็จลักษณะแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าดิ้นรนแล้วไม่ได้นะแปลว่าการดิ้นรนของเขาเนี่ยดิ้นรนไปสู่ความสำเร็จนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปแลกแล้วอยู่ในเรือนของอะไรนะคะ อยู่ในเรือนของเรือนลาภะ นะอยู่ในเรือนของเรือน ตนุ อยู่ในเรือนของเรือนกดุมภะ แบบนี้ถ้ามีคำว่าเกษตรแลกเรือนแลกไปเถิดแลกแล้วไม่มีปัญหาแต่ถ้าแลกแล้วไปเจอคำว่าอริมรณะวินาศจะไปแลกแบบว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ทำตามครรลองไปเลยนะคะอ่ะเรามาต่อนะคะขออนุญาต ดวงนี้นะคะเมื่อเราดูแล้วเนี่ย เราพิจารณาดวงเขาต่อเราอย่าดูแค่ ว่าลัคนาเขาอยู่อย่างนี้นะคะเราพิจารณาดวงเขาต่อ ดวงของเขานะคะอ่ะเราดูนะคะว่ามีอะไร มีดาวภพนี้คือภพนะคะอ่ะ ภพนี้คือภพลาภะ ภพลาภะเป็นพระอาทิตย์นะคะ มาอยู่ในเรือนของตนุนะคะ ดวงนี้ได้ดวงคำว่าลาภาตมัน ลาภาตมัน แปลว่าอะไรแปลว่าดวงซึ่งสามารถที่จะไต่เต้าหรือขึ้นมาที่ความสูงได้แปลว่ามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จลาภะกุมรักถือว่ามีความสำเร็จ มีสิ่งที่ได้นอกเหนืออะไรขึ้นมาหาเขาเพราะว่าถ้าเป็นดวงเขาเรียกว่าดวงพาราณสีดวงพาราณสีเขาว่ามีดาวที่มาพบลาภะนะคะเข้ามากลุ่มรักก็ถือว่าได้ดวงลาภาตมันหรือดวงขุนนางดวงที่จะมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นได้ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะ เมื่อเราได้พิจารณาดวงแบบนี้เราอย่าลืมนะคะเราว่าจุดดีของเขาแล้วนะคะเรามาดูจุดเสียของเขาบ้างนะคะ จุดดีเราดูแล้วนะคะว่าดวงได้ดวงลาภาตมัน ได้คำว่าองค์เกณฑ์ได้คำว่าอุดมเกณฑ์อ่ะเรามาดูต่อนะคะ ปีนี้เจ้าชะตา อายุ 43 เรามาดูในเรื่องของพินทุบาทด้วยนะเราอย่าลืมคำว่าพินทุบาทด้วยนะคะดวงนี้มีคำว่าอะไรเมื่อเราดูจุดดีแล้วใช่ไหมคะเราดูจุดเสียบ้างนะคะจุดเสียเขามีอะไรบ้างพินทุบาทพินทุบาทไม่จำเป็นนะคะต้องมีดาว นะ เมื่อเราดูจุดดีของเขาแล้วเราดูจุดเสียนะคะ137มีไหม นะคะพินทุบาทมีไหมไม่มีแปลว่าปุตตะไม่มีปัญหาเลยเหรอดีจังเลยนะคะเราดูนะคะมีไหม6 7 8ศุกร์เสาร์ราหูอยู่ในภพที่7หรือเปล่าไปดูภพที่8สิมีดาวไหมอังคารนะคะพฤหัสหรือเปล่าไม่มี แล้วเราดูต่อนะคะว่าเขามีดาวพุธไหมอยู่ในภพที่9แปลว่าพินทุบาทของเขาไม่มีเลยแต่แล้วโชคดีจังเราก็ดูเลยนะคะว่าแหมโชคดีจังเลยคุณไม่มีในเรื่องของพินทุบาทเลย มุมดีเราดูแล้ว แล้วมุมเสียอีกมุมหนึ่งเราต้องพิจารณาดวงนะคะว่าดวงนี้มีคำว่าอะไร นะคะมีคำว่า ราหูล่าจันทร์ แปลว่าอะไร ให้ระวังนะคะให้ระวังเรื่องอะไร เรื่องหนี้สินนะคะ ดวงนี้นะให้ระวังเพราะว่า จันทร์เป็น11แท้แก่ราหูล่าแบบนี้เขาเรียกว่าราหูล่าจันทร์ นะคะ ดูแบบนี้นะเพราะว่าอะไร ภพที่1นะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11จันทร์เป็น11แท้แก่ราหูล่าก็แปลว่าราหูเดินตามเข็มนาฬิกา เดินไป11ราศีแล้วเจอจันทร์ นะคะเขาถึงเรียกว่าจับราหูล่าจันทร์ทำให้อะไรเป็นหนี้เป็นสินพอราหูเราต้องคิดนะคะว่าจันทร์ เป็นผู้หญิงงามสวยงาม แล้วราหูล่ะเป็นคนยังไงกระโดกกระเดกนะคะแล้วก็เป็นคนเฮฮาจากจันทร์เนี่ยที่เคยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะทำให้จันทร์เขาบอกบางทีจันทร์ทำให้จันทร์อ่ะกระโดกกระเดกจันทร์ไม่เรียบร้อยจันทร์ไม่สวยงามแต่เขาบอกว่าจันทร์กับราหูเนี่ยเป็นเรื่องของคู่หนี้สินตามนิทานชาติเวรเรื่องหนึ่ง ว่านางจันเนี่ยนะคะถ้ากุมการเพราะว่าหนี้สินแท้ๆเลยแต่ดวงนี้ก็ถือว่าใช่เพราะว่าอะไรมันเป็นในเรื่องของการหนี้สินจันทร์กับราหูมีนิทานชาติเวรเรื่องหนึ่งที่ก็บอกว่า นางจันน่ะอยากจะเปิดร้านโชห่วยครูก็บอกว่าเปิดร้านโชห่วยนะ เสร็จแล้วนางจันไม่มีตังค์นางจันก็เลยไปกู้เงินใครเงินราหูเขาถือว่า เขาได้ถ้าเกิดมาอยู่ดาวที่จันทร์กับราหูอยู่ด้วยกันเขาจะเรียกว่าคู่สมพลแต่นี้เขาเรียกว่าการโยกถึงกันเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจันทร์ล่าราหูแปลว่าจันทร์เนี่ยเป็นหนี้เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินให้ระวังนะคะให้ระวังเกี่ยวเรื่องหนี้สินหรือกริยาไม่งดงามกระโดกกระเดกลักษณะนี้หรือทำให้จันทร์เนี่ยเป็นคนที่หลงเชื่อคนง่ายทำให้เป็นหนี้เป็นสินลักษณะแบบนี้นะคะเวลาที่ลูกค้ามาหาเราเราก็ควรจะดูในเรื่องของรายละเอียดให้เขาว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะช่วงนี้อ่ะเรามาดูกันนะคะในจุดดีจุดเสียแล้วเราดูแล้วเรามาดูจุดที่ณช่วงนี้บ้างเขาอายุย่าง43ปีปีนี้เป็นยังไงนะเขาบอกว่าปีนี้ดาวพฤหัสเป็นบริวาร ซึ่งบอกไงคะว่าปีนี้ดาวศุกร์ของเขาเป็นเดชเห็นไหมคะที่เราบอกว่าเข้าใจว่า ดาวศุกร์เป็นกาลิกินีต้องเป็นทุกปีหรือเปล่าไม่ได้เป็นทุกปีนะคะบางปีก็ไม่ได้เป็นบางปีก็เป็นเดชเป็นสีเป็นมนตรีเป็นมูละเป็นอุตสาหะไปลักษณะนี้อยู่ที่ทักษะ อายุจรที่เขาจะวิ่งไปที่ไหนนะคะนับไปแล้วไปตกที่อะไรเป็นบริวารนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเรามาดูนะคะสิ่งที่เขามาหาเรานะคะ เราเรียนเรื่องอะไรนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของดูว่า ความไม่สบายใจของเจ้าชะตาที่มาหาเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราก็รู้นะคะว่า ทักษาบริวารจรปี นะคะให้หาคำว่าทักษะบริวารจรปีนะคะหนึ่งเลยกำลังบริวาร นะคะเท่ากับอะไรพระรหัส กำลังของเขาคือ19นะคะ2นะคะบวกด้วยอายุย่างของเขาเท่าไหร่นะคะอายุย่างของเขาคือ43ปี นำมาบวกกันข้อ3นะคะ ข้อ1บวกข้อ2นะคะแล้วก็หารด้วย12นะคะเรามาดูกันได้เท่าไหร่คะได้2 5ได้6หารด้วย12นะคะ12 5 6 10เหลือเศษ2เศษ2นับตั้งแต่ราศีที่1ไปเท่ากับเศษนะคะก็ราศีที่1ก็อยู่ที่ราศีพฤษภ1 2เราก็ใส่คำว่าบใบไม้ไว้หรือบริวารจรปี และนับไปอีก5ราศีร่วมธาตุนะคะแปลว่า เขามีความวิตกกังวลนะคะมีความไม่สบายใจ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องว่าความสุภานะคะความเจริญความรุ่งเรืองนะคะหรือว่าการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องทางไกลหรือเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศลักษณะแบบนี้นะคะเราก็มาดูต่อว่าปีนี้นะคะไอสิ่งที่เขามีความวิตกกังวลนะคะว่าในความวิตกกังวลของเขาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเราก็ดูนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความวิตกกังวลแล้ว นะคะแล้ววิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรแปลว่าปุตตะแปลว่าอะไร รักใหม่หรือเปล่า ปุตตะไม่ได้แปลว่าลูกอย่างเดียวนะคะแปลว่าคนที่อาจจะเป็นลูกน้องเราก็ได้อายุมากกว่าเราแต่เป็นลูกน้องเราก็ได้ไม่จำเป็นนะคะว่าปุตตะจะต้องเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราบางทีคนที่เป็นปุตตะเนี่ยอายุมากกว่าเราแต่เป็นลูกน้องเราแบบนี้ก็ได้หรือว่าคนที่จะมีในเรื่องของความรักใหม่ๆมีกิ๊กมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาตัวหรือว่ามีในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามาหาเจ้าชะตาลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะปีนี้ดาวเสาร์เป็นกาลิกินี อายุเขา43ปีดาวเสาร์เป็นกาลีเขาบอกว่าดาวเสาร์เป็นกาลีให้โทษปีนี้จะให้โทษเกี่ยวกับเรื่องอะไรแปลว่าเขามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องบริวารนะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรคนในครอบครัวแม่มาจากคำว่าพันธุหรือแปลว่าแม่ลักษณะนี้นะคะแปลว่าเขามีความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัวนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่ๆนี่แหละที่จะต้องเข้าไปทำลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเมื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยครูก็จะสรุปว่า ในดวงนี้นะคะเจ้าชะตาเกิดมาเนี่ยไม่ได้มีความร่ำรวยนะคะค่อนข้างที่จะฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่เจ้าชะตาเนี่ยก็สามารถที่จะ ด้วยความมานะอดทนนะคะเจ้าชะตามีความในเรื่องของความมานะอดทนทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถที่จะมีฐานะที่ดีได้เพราะว่าอะไรคนที่มีดาวนะคะมาจากคำว่า ในภพลาภะมากลุ่มรักเนี่ยถือว่าดีนะคะจะมีเขาเรียกว่ามีโอกาส ดีๆมาให้ลาภะก็นี้นะคะให้เราคิดไปนะคะว่ามันไม่ใช่การเงินแต่มันเป็นเรียกว่าโอกาสดีๆบางทีเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่นะคะได้ลาภผลมาแบบลอยๆหรือได้เกียรติยศมาเรื่องอะไรก็บอกว่าบางทีอาจจะได้ในเรื่องของก็เรียกว่าได้รางวัลไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องแบบได้เงินได้ทองอาจจะเป็นรางวัลเรื่องโล่หรือแบบอะไรก็ได้นะคะที่เป็นนอกเหนือจากเงินลักษณะแบบนี้นะคะก็ขอสรุปว่าดวงนี้เป็นดวงดารานะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีชื่อเสียงนะคะเจ้าชะตาเป็นป่าเห็นไหมคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยจะอยู่ในเรือนของอะไรอังคารอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตรแปลว่าเจ้าชะตาค่อยๆเป็นค่อยๆไปลักษณะนี้นะคะแล้วลาภะมาแปลว่าพระอาทิตย์ที่ครูบอกนะคะว่าพระอาทิตย์นะคะเป็นนิจก็จริงแต่พระอาทิตย์นะคะอยู่ในเรือนของสุขเป็นอยู่ว่าอยู่ในเรือนของคู่สมพลแปลว่าเจ้าชะตาค่อยๆนะคะมันไม่ได้แปลว่า จะต้องต่ำต้อยด้วยชะตาอวาสนาเลยไม่ใช่เราก็แรกๆเกิดมาอาจจะแบบฐานะไม่ดีมากนะแต่สามารถที่จะทำให้เจ้าชะตามีเรียกว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีได้นะคะก็วันนี้ขอจบบรรยายในเรื่องของการหัดดูนะคะเรื่องของการพยากรณ์แค่นี้นะคะแล้วจะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ